คนสร้างศิลป์ อี พี นี้นะครับ ผมขอพาทุกท่านออกเดินทางวาดภาพทิวทัศน์ เที่ยวชมธรรมชาติ และสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ ในแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยม ในแหล่งโซเชียล นั่นก็คือเส้นทางถนนลอยฟ้า จังหวัดแพร่ครับ สำหรับการเดินทางนะครับ ผมขอเริ่มเดินทางจากวัดพระธาตุปูแจ และเลี้ยวเข้าเส้นทางหมายเลข หนึ่งสามสี่สาม หรือที่เรียกกันว่าเส้นทางหลังพระธาตุปูแจครับ ถนนสาย หนึ่งสามสี่สาม เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่นักเดินทางจะต้องหลงรัก ด้วยเส้นทางของทางภาคเหนือนั้น เราก็จะต้องขับรถลัดเลาะไปตามแนวเขา แล้วยิ่งเป็นช่วงเช้าๆหรือหลังฝนตกใหม่ๆนะครับ เราจะได้เห็นความมีชีวิตชีวาของเหล่าธรรมชาติ เพราะจะมีสายหมอกที่ไหลไปไหลมารับกับแนวเขา จนเสมือนกับว่าถนนพื้นที่นี้เป็นเส้นทางลอยฟ้านั่นเองครับ
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องนนท์ชานนท์คนสร้างศิลป์นะครับ วันนี้ผมนนท์ชานนท์นะครับ พาทุกๆคนนะครับ เดินทางมาที่เขาเรียกกันว่าถนนลอยฟ้าของจังหวัดแพร่นะครับ ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยๆ สลับซับซ้อนของอายอดดอยนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยไร่ข้าวโพดแล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆ ที่ชาวบ้านแล้วก็ชุมชนที่นี่เขาปลูกไว้นะครับ ผมจะมาหาวิวสวยๆนะครับ ในการตั้งแคมป์วาดภาพกัน เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยมาก โอเคครับทุกคนไปลุยกัน ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปวาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเพิงพักนะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับเขาสร้างสร้างไว้กลางไร่นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์วาดภาพ อันนี้เป็นอุปกรณ์รองท้อง <laughs> ไม่ใช่ของกิน โอเคเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมได้จุดสำหรับ ตั้งแคมป์นะครับเป็นจุดที่ ผมจะวาดวิวนะครับนี่ อุปกรณ์ของผม ขาตั้งกล้อง แล้วก็ กระดาษนะครับผมเตรียมไว้แล้วแล้วก็ วิวข้างหลังที่ผมจะวาดนะครับ โอเค เดี๋ยวทุกคน ไปลุยกันครับผม ตอนนี้ก็จะร่างวิวนะครับทุกคน เราก็ร่างขอบของของดอยนะครับสัน สันดอย
มีหลายคนที่ไม่แน่ใจว่าทำไมตัวเองต้องออกเดินทางอยู่ตลอด ผมว่าบางครั้งพวกเขาอาจจะหนีโลกใบเดิมๆของชีวิตตัวเอง หรืออาจจะตามหาคำตอบที่ดีกว่าเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้า กับความรู้สึกของการใช้ชีวิตในวันที่เราพบเจอความสุขตลอดการเดินทาง
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเกิดเหตุเหตุการณ์ที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้เราต้องเก็บนะครับผม เรายิบกล้องถ่ายวิวถ่ายวิวดูฝน ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงฝนที่แบบตกกระทบใส่ใบไม้แบบ ต้นไม้เราได้ยิน <laughs> ผมต้องเก็บนะครับตอนนี้ ตอนนี้ชั่วคราวอันนี้ผมผมว่าได้แค่นี้จริงๆ เดี๋ยวต้องเก็บนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปวาดกันตรงนู้นครับโอเคสวัสดีครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เราก็ย้ายภาพนะครับนี่ ว่า ว่าได้แค่นี้จริงๆคือกำลังลงพื้นอยู่ครับเราย้ายมาอยู่ที่เพิงพักนะครับก็จะเป็น เพิงที่ชาวบ้านที่นี่เขาทำไว้นะครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างล่างนะครับผมให้ดูนี่ผมก็พักกับเพื่อนผมครับที่มาด้วย คือข้างล่างก็ ฝนตกนะครับ เดี๋ยวผมให้ตัดไปดู แป๊บนึงนะครับ ก็ ฝนก็ค่อนข้างที่จะ ตอนนี้นะครับทุกคนฝนก็ค่อนข้างที่จะเริ่มตกหนักนะครับ ก็จะเห็นทุกคนเห็นรถที่ผมจอดไหม <laughs> นี่คือรถของผม ตอนนี้ก็คือวิวที่ผมวาด <laughs> คือเวลาเราย้ายมุมปุ๊บนะครับวิวที่เราร่างไว้มันก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ผมก็อาจจะต้องเมคขึ้นมาคร่าวๆ แต่ก็สัดส่วนคือความเหมือนจริง มันก็จะเพี้ยนไป เนื่องจากเราเปลี่ยนมุมนะครับ ผมก็จะอนุญาตวาดตรงนี้นะครับ คือเปลี่ยนเป็นตรงนี้ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็จะเริ่มวาดนะครับ ไปลุยกัน แต่วันนี้ก็นอนฟัง <laughs> นอนฟังเพลงฟังเสียงฝนไปก่อน
ไม่ว่าการเดินทางของผมจะต้องพบเจออุปสรรคและปัญหาต่างๆที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่มันทำให้ผมได้เรียนรู้ที่จะปรับตัว และได้เห็นมุมมองใหม่ๆ และเหนือสิ่งอื่นสิ่งใด ผมก็ได้เก็บรวบรวมเรื่องราวและทุกๆความรู้สึกที่ได้พบเจอ บันทึกไว้ในภาพวาด เมื่อกาลเวลาผ่านไป จะทำให้เรานึกย้อนกลับมาเสมอ
ทุกคนครับมีคนเคยบอกว่า หลังจากที่ฝนตกผ่านไปเนี่ย ความงดงามจะเกิดขึ้น ความสดใสก็จะเกิดขึ้น วันนี้ผมจะให้คำนี้ ประโยคนี้เหมือนกัน ฟ้าหลังฝน ย่อมร้อนเสมอ <laughs> คือตอนนี้แดด แดดแรงมาก คือตอนนี้ผมย้ายออกจากเพิงพักตรงนั้นนะครับ กระท่อมตรงนั้นดีกว่า พูดอย่างนี้ กลับมายังจุดเดิม ตอนนี้ก็วาดได้แบบ ก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับนี่ผมให้ดูผลงาน ก็ ขอขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว นี่ก็เป็นภาพวิวนะครับ ที่ผมวาดเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับ วิวนะครับ คือมันก็ไม่ค่อยเหมือน <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนมุมนะครับ แต่ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็วาดไปเกือบสองชั่วโมงกว่า เกือบสามชั่วโมงนะครับ ที่ผมนั่งวาดตรงนี้ โอเคทุกคน ครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วว่าผมมีเวลาอย่างนี้ก็จะออกมาพาทุกคนเที่ยวชมธรรมชาติสวยๆ แล้วก็วาดวิวสวยๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ไป ขอเก็บขอเก็บ